และพบกับ5หนุ่ม T-Pop มาแรง LAZ1 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมซิงเกิลใหม่ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss
ทำงานกันหนักเจอกันบ่อย ก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่มาเผากันเนี่ยนี่คงไปสร้างเรื่องกันใหม่มาคุยกันแล้วแหละ
ถูกเขาต้องมีเรื่องราวมาเผากันแน่นอน ซึ่งวันนี้พี่นี้บอกเลยว่า ทุกคนต้องรีบเผาเพื่อน เพราะถ้าคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะโดนเผาแหลกแน่นอนจำไว้ให้ดีนะคะ อย่าเกรงใจกันโอเคไหม
ได้เลย
เพราะฉะนั้นขออุปกรณ์หน่อยจ้ะ
มองเฉยๆ
เป็นโหลมาจับเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยแล้วไข่น่ากลัวมากมีกันด้วย
จับได้ชื่อใคร เผาคนนั้น
แต่ตอนนี้ไปพบกับโชว์พิเศษจาก LAZ1 และพวกเรา Sound Check ในเพลงคุ้มอยู่ในใจกันได้เลยครับ
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเราได้ยินเมื่อไร นึกถึงวันเก่าเมื่อนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่เจอกันวันนี้เธอเป็นยังไง ก็ฉันอยากจะรู้นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินวันเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปในความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ทุกในใจ ต่อให้เราได้พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุกในใจ
ยินดีต้อนรับ LAZ1 สวัสดีครับ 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 โอเคมาฮะ อ๋อ
อ๋อ
ขอต้อนรับด้วยเนาะ LAZ1 และแจ็คสันหวัง
เอาไม่ให้ร้องด้วยเหรอ
หวังกันไปก็ได้แต่หวัง
ก็ได้ สตางค์เราไม่ผิดกฎหมาย
หายหวัง
หวังกันมาก็หวังกันไปหวังในสายตำรวจ
ไป
ครับ
เอาเสื้อน้องมาใส่แล้วทำไม
ผมบอกแล้วให้เอาวงมาจากเกาหลีมาผมด้วย มาเล่น
อะไรนะ
กับวงไทยก็แบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
วงกับเราเล่นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
Yes สมาชิกใหม่ของ LAZ1
ครับชื่อ
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อไดมอนด์
ยาไดเกียว
เขาชื่อออฟโรดเราอะ
ฮะ
ออฟโรด
โอ้ยไม่ได้คิดมา
โอ้ย
เออ
ไม่มีออฟไลน์อะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่มีนึกไม่ทัน
นึกไม่ทัน
นึกไม่ทัน
นี่เหมือนเดิมลูกชายมาให้แนะนำตัวอีกสักรอบไหมล่ะ
เออ ได้
Can we be your
Last
สวัสดีครับพวกเรา
Last one ครับ
Yeah.
แป๊บนึงนะเป็นอะไร น้องเขาทำท่าเราทำอะไรเมื่อกี้
Last one
อ่ะขออีกทีขออีกทีอ่ะ
อ่ะ
อีกทีลูก
อ่ะ
Can we be your
Last one
<laughs> มืออะไร
ก็น้องใหม่
อ่ะ last ทำไงนะลูก last
Last
Last ตัว L ครับ
last last โอ้ย นี่
พี่ต้าหวี
กลับบ้านไปเล่นอุบอิบไปนี่
โฟนพี่ตั้ม
last แล้วก็ทิ่มลง
Last
One
แล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง
โอเค
เป็นอะไรที่ได้ครับ
อีกสักรอบอีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งให้เขาทำทันหน่อย
Can we be your
Last one
Last
เออ
ได้อยู่
สรุปก็คือคุณจะมากับเขาวันนี้ก็ไม่รับเงินพิธีกรเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ ไองานที่เราทำอะ เอาไป
โอ้โหแขวนเป็นราวตากผ้าเลยเฮ้ย
ไม่เข็ดไม่หลาบมากันอีกแล้ว
ไม่เข็ดไม่หลาบมารายการของเราโดนแบบว่าให้แบบเขียนชื่อสลับกันบอก
ครับผม
character ไปเรียบร้อยแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกวันนี้เห็นบอกว่าทำงานหนักแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเลย
เออ
ครับผม
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงลูก
4 ถึง 5-6 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงครับ
หรอทำอะไรกันบ้างตอนนี้
เล่นเกมครับทั้งวัน
มันจะมี เพราะว่าตอนนี้แบบติดเกมกันมากเลย5 คน
ใช่
โอ้ยพอดีทีมเลยเนาะ
ใช่ครับพอดีทีม
ใช่พอดีทีมครับ
เอ้ยเอาเรื่องจริงมาพูดกันบ้างเฮ้ย
เมื่อกี้เรื่องจริง
จริงเหรอ อ่ะถ้าเรานอกจากเล่นเกมเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อ
นอกจากเล่นเกม
อ๋อ
งานเนี่ยเราทำอะไร
เอาใหม่เราสัมภาษณ์อยู่
โอเค
ก็
คลิปลุก
จริงๆเราก็ทำงานครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายงานอะไรครับแล้วก็ซ้อมด้วยมันจะมีช่วงอาทิตย์อย่างอาทิตย์ที่แล้วครับเราจะเจอกันแบบเกือบทุกวันเลย8
ครับ
โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเสร็จปุ๊บทุ่มหนึ่งซ้อมเต้นถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มเจอใน stream ละ
อ๋อ
ก็คือ
เพราะว่าคุยงานกัน
แม้แต่ว่าเวลาพักคุณก็ยังอยู่ด้วยกันในเกมในอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่
ตลอดแปลว่าสนิทกันมาก
ทำงานกันหนักเจอกันบ่อยก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่มาเผากันเนี่ยนี่คงไปสร้างเรื่องกันใหม่มาคุยกันแล้วแหละ
ถูกเขาต้องมีเรื่องราวมาเผากันแน่นอนซึ่งวันนี้พี่นี้บอกเลยว่าทุกคนต้องรีบเผาเพื่อนเพราะถ้าคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะโดนเผาแหลกแน่นอนจำไว้ให้ดีนะคะอย่าเกรงใจกันโอเคไหม
ได้เลย
เพราะฉะนั้นขออุปกรณ์หน่อยจ้ะ
น้องมองมา
มองเฉยๆ
เป็นโหลมาจับเป็นอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยแล้วไห่น่ากลัวมากมียันด้วย
LAZ1 มาทำไมเราไม่เอา อะไรให้มันดูแบบพรีเมียมดูที่เหมาะกับชุดขาวของน้อง
คุณแล้วขอโทษนะวิญญาณน่าจะหลุดไปแล้วด้วย ภาพเพิกขาดหมดแล้ว
ไม่ได้แมทกับน้องเลย
โอ้ยในนี้มีรายชื่อนะคะรายชื่อก็จะมีแม่นาคพ่อมาก
รายชื่อเราทั้ง5 คน
รายชื่อน้องๆทั้ง5คน
ครับ
ครับ
จับได้ชื่อใคร เผาคนนั้น
อ่าโอเคเลย
น่ากลัวมาก
จริง
ถ้าซ้ำบอกนะ
อะไรอย่างงี้
โอ้ย
ว้าย
โอ้โหเจเลอร์เฮ้ยเด็กคนนี้มีของว่ะ
มือไวมือไว มือไว
น่ากลัวมาก
จับได้ชื่อใครคนนั้นถูกเมาส์มา
โอเค
เจลได้ชื่อ
ครับ
เอาล่ะเป็นต่อ
ไปต่อวะ
ทุกคน
ต่อ
ฟังพี่นี่นะใส่ให้เต็มที่ว่าคนนี้เขามีเรื่องอะไร
ได้
โอเคเอาของเจลก่อนแล้วกันนะครับผม
ใช่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาด
โอเค
ยังไงยังไง
นั้น คือเป็นต่อเขาไปปล่อย fake news
อะไรว่า
ว่า
คือเป็นวันนั้นเป็นต่อเขาไลฟ์อยู่ครับผมแล้วเขาก็บอกว่า มีแฟนคลับถามว่าพี่เจลสอนปอตอ stream หรือยังอะไรอย่างงี้ แล้วปอตอ
แล้วเรื่องจริงพี่อยู่ในเรื่องจริงพี่แต่เรื่องจริงพี่เจล
เนี่ยอย่า แล้วปอตอก็บอกว่าพี่เจลบอกว่าให้ไปดูใน YouTube เอาใจร้ายกับน้องน้องมูหูแล้วนะน้องบอกอย่างนี้น้องบอกอย่างนี้
ไม่อ่อนโยนเลย
อ๋อเราไม่ได้ไปสอนเขา stream เกม
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะเจลบอกว่าถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะให้เข้า Discord มาแล้วก็มาถามได้มีอะไรส่งมาถามได้แต่ถ้า
Discord คือแอปพลิเคชันที่เราสามารถคุยกันได้ตลอดเวลา on เหมือน feel แบบ
ใช่ แล้วนี่ก็บอก
MSN เหมือนอะไรอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องแล้วนี่ก็บอกทิ้งท้ายว่าแต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือแบบสะดวกอ่ะก็เปิดดู
เอาเหรอ
YouTube เอาอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็คิดว่าเขาก็น้อยใจเรามีความที่แบบเราไม่ได้สอนเขาเราก็เลยต้องมาอธิบายวันนี้
ใช
อ่ะเป็นต่อจับต่อ
่
จันจัน
ใครจะเป็นคนที่ถูกเมาส์คนต่อไป
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ ต้า
ฉันว่าคนนี้เรื่องเยอะ
ผมไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเลยนะคุณ
มาลูกมา
คนนี้มีอะไรให้เมาเยอะครับ
จัดไป
มีอะไรออฟโรด
อย่าลืมนะว่าคนสุดท้ายโดนหนัก
จัดไป
เลมอนเอาไป
ไม่ต้องคู
เอาไปพี่อู๋มีอะไรให้เมา
นี่มีเรื่องหนึ่งของพี่อู๋แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่า
เหมือนกับว่ามันเป็นวันที่เราจะต้องไปซ้อมเต้นตอน4
อ่า
ทุ่ม
ครับผม
วันนั้นแล้วพายุหนักมาก
อืม
แล้วต่อหารถไม่ได้เลย
อืม
แบบไม่รู้จะไปยังไงแบบรู้สึกสิ้นหวังมากกับโลกนี้โทรหาพี่อู๋เลยคนแรก
อืม อืม
พี่อู๋ ไปยังไงแบบไปถึงหรือยังอะไรอย่างงี้บอกว่า ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วจะให้ไปรับไหมล่ะแต่ว่าถ้าจะไปรับตอนนี้ก็15 นาทีนะแล้วก็จะไป <laughs> แล้วก็ไปขับไป15 นาทีขับกลับอีก15 นาทีนะอะไรอย่างงี้บอกโอเคไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมา อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทัน
อ๋อคือจะไปรับเขา
ใจดี
จะไปรับแต่ว่าแบบ
ซ้อมไม่ทัน
จะไปรับก็ไปรับเลยไม่ต้องบอกว่าแต่ว่าพี่ไปรับเนี่ย15 นาทีนะแล้วพี่ก็ต้องกลับอีก15 นาทีนะคือ
ใช่
เขาเรียกว่าทวนให้รู้ว่า
คุณต้องคิดแล้วว่า ดูให้รู้ว่า
ไม่
แจ้งให้ทราบก่อน
ที่มึง
คือจริงๆวันนั้นน้ำมันท่วม
น้ำมันท่วมมาก
ท่วมหนักมาก
น้ำท่วมเลยอาซี
ใช่
ก็คือเราไปอ่ะ15 นาทีแต่กลับอ่ะมันเขียนว่า27 นาที ก็เลยบอกไปต่อไปรับได้นะ15 นาทีเฮ้ยแต่กลับมัน27 นาทีเลยนะไปต่อก็เลยแบบ
โอเคพี่อู๋เดี๋ยวหาทางไปเอง
มาได้ใช่ไหม พี่ถึงแล้ว แล้วก็เราก็กดไปปอกแปกเลยให้เหมือนว่าจอดรถอยู่
เออ เออ
จริงๆก็คือเลี้ยวขวาไปรับได้
อ๋อว่าแบบ เรารอนะว่าจะบอกยังไงก็เอาแต่ในใจเราก็คือบอกเวลาเขาแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
แหละให้เขาคิดว่าเราไม่ควรกลับไป
แล้ววันนั้นเดินมาน่าสงสารมาก
เออ
จริง
ขนาดสงสารเขานะเนี่ย
มา เขามาทันซ้อมแบบประมาณ15 นาทีสุดท้ายอ่ะ
จริงเลิกซ้อมเที่ยงคืนถึง 23:45
ใช่ เรื่องซ้อมเที่ยงคืน ใช่ แล้วสุดท้ายต้าห์อู๋ก็ไปส่งอยู่ดี
สู้มาก แต่ว่าพี่อู๋ไปส่งสุดท้ายแบบไปส่งถึงห้องเลย
อ่า อุ้ยเขาเป็นคนที่มีความดีเนาะ
ใช
ใช่น่ารัก่มาก
โอ้
เขากลบหรือเปล่ากลบ
ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรแบบมาเมาเลยเพราะพี่อู๋ใจดีมาก
โอเค
อ่า
มารอบนี้มันดูกัดกัดฟันพูดกันยังไงวะ
แปลกแปลกแปลก แปลกแปลก
ดูแปลกๆว่ะ
ต่อไปใครนะ มา
อู
ผม
เนี่ยเดี๋ยวอูเอาตายเลยบอกก่อนเลยนะ
โดนแน่ ตำรวจ
จัดไป
ไอ้ตัวนี้มันรอโดนอยู่แล้ว
เอา
เริ่มเลย
ผมว่า
มันรอโดนอยู่แล้ววันนี้
อุ้ยเขาพิมพ์มาแล้วเนี่ยหลอกขาย
เขารู้
เขารู้
อ่ะเล่าสิ
ใครหลอกขายอะไรใคร
ให้ไปต่อแล้วเรื่องหลอกขายเดี๋ยวนี้เรา
เออตอบ
เราขายก่อน
เรื่องอื่น
อ่า
เขาอะเรียกว่าเป็นพ่อค้า
อ่า
เป็นพ่อค้าที่แบบว่า
เราบ่นก่อนนะเราบ่นก่อน
เราบ่นก่อนเพราะว่าเพื่อนอะทุกวันนี้อย่างที่บอกว่า stream เกมกันทุกคนเลย
อ่า
แล้วเป็นต่อก็คือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีคอมไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็แบบบ่นว่าเอ้ยแบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราอยากคุยด้วยบ้างอะไรอย่างนี้นี่ก็มาก่อนเลยเอาโน้ตบุ๊กไหมเราแบบเราซื้อคอมแล้วแบบมันมีโน้ตบุ๊กอยู่อะไรอย่าง
เออ อืม
เอ
นี้
อ เริ่มมาละ
แล้วแบบว่า เริ่มมาแล้วแบบขายแล้วเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ตอนแรกแบบ10,000เพื่อนกันจะแบบแต่ว่าแบบซื้อไปอัพอันนี้มา12,000ได้ไหม
อ๋อไป up step คอมมา
แล้วเอาคอมมา12,000ได้ไหมนี่ก็แบบนี่ซื้อ iPad มาก็แบบประมาณนี้นี่ได้เป็นคอมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยมันก็คุ้มอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขามีแบบแรงจูงใจให้เรา
อะไรอย่างงี้แล้ว
ใช้มาปีเดียว
แล้วก็บอกว่าใช้มาปีนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยใช้แบบสภาพดีมากไม่เคยกินอาหารหน้าคอมเลยนะอะไรอย่างงี้แบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมเลย 15,000ได้ไหม
เขามีของแถมด้วย
เขาแถมอะไรเขาแถมอะไร
แล้วบอกว่ามีของครบมากมีกระเป๋ามีเมาส์ มีแผ่นรองมีทุกอย่างเลย 15,500 ได้ไหม
เอารถวันหลังนะเว้ยเอ็งตั้งราคาสูงมาก่อน เอ็งตั้งมาสูงเสร็จปั๊บแล้วเอ็งค่อยแบบราคาเพื่อนอะลดให้เหลือ 18,000 17,000เดี๋ยวแถมนี่ด้วยนะ
ไม่เขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการขายแบบใหม่พี่ เราต้องเริ่มจากราคาถูกก่อนแล้วค่อยแบบว่ามันดียังไงแล้วก็ค่อย up ราคา
แล้วแบบใหม่ขายได้ไหม
ขายได้
ซื้อเหรอ
ซื้อ
เขายอมลดให้นะสุดท้าย
ในราคาเท่าไหร่
เขาลดให้
ในราคา 14,500
แล้วมี fake news ด้วยนะ เนี่ยนั่งคุยกันว่าแบบเนี่ยเอาโรเล่าให้ฟังว่าคอมใช้มาปีนึงแล้วปีนึงจริงๆเหรอ
ถามไปถามมา
ถามไปถามมา2 ปี
เพิ่มไปเรื่อยนอกจากเพิ่มราคาแล้วเพิ่มปีด้วย
ใช้ไปใช้มาแบตเตอรี่ไม่เสื่อมเลยนะแต่ว่าถอดสายชาร์จไม่ได้เลยทุกวันนี้ หมดตลอด
เพราะเอารถบอกว่าเพราะว่าถ้าเสียบแบตไว้ตลอดอ่ะมันจะแบบเต็มประสิทธิภาพ
เต็ม steam
เพราะฉะนั้นเธออย่า
ไม่ฉันเคยเห็นนะไอ้ที่แบบว่าเครื่องที่มันแบบไม่ค่อยโอเคมากมันต้องเสียบแบบค้างเอาไว้อะถ้าไม่ค้างเอาไว้มันจะดับ
อันนี้ไม่ดับไม่ดับ
ดับเป้า
ไม่ดับแต่แค่ลดเร็วเพราะว่ามันเป็นผมอธิบายได้ มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming เพราะว่ามันจะใช้ performance เยอะพอใช้ performance มันก็ต้องใช้แบตเยอะเวลาเราเล่นโทรศัพท์พี่เราเปิดโหมดแบบเต็มอ่ะ มันก็เล่นเกมมันก็ลดเร็วไงมันก็คล้ายๆกัน
มันก็เลยเหมือนแบบต้องชาร์จเอาไว้แล้วก็เล่นไปด้วย
แต่ตอนขายได้บอกเขาไหมข้อนี้
บอกไปแล้วว่าต้องชาร์จตลอดนะไม่แต่ว่าผมจะบอกว่าคือสภาพมันใหม่จริง
แต่ยืนยันว่าใหม่จริง
เปิดเครื่องปั๊บพัดลมหมุนบุ้ง
โทษนะ เลิกแกล้งคนเถอะ
บอกแล้วช่วงแรกเวลาเรามีโอกาสเมาเพื่อนอ่ะอย่าไปอึกอักอึกอัก ทีเราหนักเลยนะ
เป็นยังไงล่ะ หมดเรื่องเขาเยอะแล้ว
เหนื่อย
ต่อ
โดนหนักสุดแล้วเนี่ยวันนี้
ก็คือไหลไปเรื่อย
ๆผมจับ
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรด้วยนะ
ถูเจลเลอร์
ผมเป็นคนดีไม่มีอะไรหรอก
คนนี้ผมมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกัน
เพลงใหม่ชื่อว่าเพลง
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
ครับหรือว่า last kiss
ใช่
Last Kiss
ครับผม
มันหมายความว่าแบบ จูบหนึ่งครั้งอ่ะ ถ้าจะจูบ
มันจะจูบผ่านๆหรอมันคือแบบ
มันต้องนัวนิดนึง
มันก็ต้องมันต้องอะไรนะ
นัว
พี่ตั้ม
เอาเองว่าถ้ามันเป็น
มันต้อง
ครั้งเดียวอะ
ลองเปลี่ยนใช้คำว่ามันต้องลึกซึ้ง มันพอมันเป็นคำว่านัวมันดูแปลกอะ
ก็บ้านผมใช้คำว่านัวอ่ะเด็กร้านลีใช้คำว่านัวป่ะ
ฮะ ครับ
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรด้วยนะ
โหเจลเลอร์
เจล
ผมเป็นคนดีไม่มีอะไรหรอก
คนนี้ผมมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกัน
เอาดิ เอามาดิ
เกี่ยวกับเรื่องคอมเหมือนกันเลยช่วงนี้คือเขาเห่อะมาก คือเขาซื้อคอมมาใช่ไหม ซื้อสเปคแบบ top มาก i9 แบบสุดเลย Gen 12 3080
เขารู้จักไหม
เออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรให้รู้ว่าสเปคมันแรงสุด
สเปคแรงแรงสุดเอามา stream ROV
ทำไมแกบูจี้
เล่นเกมอย่างอื่นด้วย
อ๋อเล่นเกมอย่างอื่น
มันอื่น
นี่เขาเล่นด้วยกันสองคน
พี่ไม่รู้อ่ะพี่มัวแต่ขิงอยู่
เอารถเป็นพี่นะพี่ก็ท้อเหมือนกันเหมือนอยู่ตัวคนเดียว
ขนาดให้เมาส์เขายังมาโดนผมมาดูดิ
โอเอโอเอ
แล้วก็จริงๆมันมีก็คือว่า คือเขาบอกว่าเออพอแล้วซื้อเท่านี้ แต่เขาซื้อของไม่หยุดเลย ซื้อทั้งเก้าอี้ ซื้อทั้งเมาส์ซื้อทั้งแบบหูฟังแบบก็ไปเปลี่ยนมาใหม่แบบตอนแรกเออพี่ใช้หูฟังอะไรเนี่ยพอแล้ว ก็ไปเปลี่ยนหูฟังมาใหม่โดนไดมอนด์ป้ายยาอีก
อุปกรณ์
ผมไม่ได้โดนป้ายยา
เล่นเกมใช่ไหม
เนี่ยตัวป้ายยาพี่เจลเรื่องซื้อคอม
ผมไม่ได้ป้ายยาพี่
ไม่ตอนนี้เราต้องเมาคนนี้
เขาซื้อเอง
ใช่แต่แล้วพี่เจลก็ไปป้ายยาเป็นต่อเรื่องโมเดลอีก
พี่เจลเรียกว่าเป็นคนใจกว้าง
จริง
เหมือนแบบ เวลาตัวเองมีอะไรอยากให้คนอื่นมีด้วย อย่างนี้แบบเพิ่งไปโดนเรื่องโมเดลมา แล้วมันเพิ่งผ่านวันเกิดต่อมาพอดีเขาก็เลยแบบให้ของขวัญที่เป็นโมเดลอ่ะกับต่อแล้วแบบฉันไม่ได้สะสม
ไม่แต่ว่าไปต่อเพิ่งดูอนิเมะเรื่องนั้น
ใช่เพิ่งดูการ์ตูนเรื่องนั้นไปแล้วก็บอกว่าให้มาทำไมแล้วก็บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อจะสะสม
เป็นแผนกแบบว่าเวลาตัวเองชอบอะไรอยากให้คนอื่นชอบด้วยมันจะได้แบบเหมือนคุยกันรู้เรื่อง
ดูดีนะของเจลเลอร์ยังแบบยังดูดีนะ ตัดมาออฟรถยังนั่งทำอย่างนี้เลย
โดนเผาโดนเผา
มีไหมไม่มีแล้ว
หมดยังหมดยัง คนสุดท้ายไม่มีให้เลือกลูก
ไม่มีเลือกด้วย
เฮ้ยแต่โดนตัวเองป่าวะเนี่ย
เตมอน
เอาโดนตัวเอง
เอาเผาตัวเอง
เริ่มก่อนเลยไดมอน
เผาตัวเอง
เผาตัวเองไปเลย พี่ชีพไปก่อนเลยเจ็บน้อย
โอ้ยมีไดฟุกุด้วยไหม
ไดฟูกุคืออะไร
ไดฟุกุ
ไดฟูกุ
ไดฟุกุ
เล่ามา
คือบุคลิกผมอีกบุคลิกหนึ่ง
บุคลิกหนึ่งว่า
มันยังไงวะ
เวลาผม stream เกมไงมันก็จะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดี entertain คนดูหน่อยให้คนดูแบบเลี้ยงคนดูไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบมีตัวละครชื่อไดฟุกุขึ้นมา
ที่ไดฟูกุมีที่มามันจะมีฟิลเตอร์น่ารักน่ารัก
หน้าเด็ก
ฟิลเตอร์หน้าเด็ก
หน้าเด็ก
ก็จะทำให้แบบเป็นไดมอนด์ร่างเด็กไง
ใช่
เป็นไดฟูกุอะไร
แล้วใช้เสียงยังไงเขาใช้เสียงยังไง
นี่พี่ดู
ผมไดฟูกุโนหนึ่งของประเทศนี่ไง โคตรเท่ โคตรตึงโคตรอันตราย
เฮ้ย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 ไอ้แก่นั้นใครอ่ะไอ้แก่นั้นใคร
ทำไมเรายอมพีชีพขนาดนั้นวะ
เฮ้ยมันน่ารักดีพี่
น่ารัก
ผมว่าแบบมันแบบมันสามารถทำให้คนมีความสุขได้ด้วย
อ๋อแปลว่าในระหว่างที่เรา stream เกมอ่ะมันไม่ได้เป็นการเล่นเกมอย่างเดียวด้วยบางทีเราก็พูดคุยเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเล่นดนตรีร้องเพลงให้เขาฟังแล้วแต่ว่าแบบคนที่เขามาดูเรา stream เกมเขาอยากดูอะไรวะแบบนั้นแปลว่าอย่างนี้น้องๆอ่ะก็คือมีช่อง stream เกมของตัวเองทุกคนเลยใช่ไหม
เป็นต่อ
เป็นต่อ
เลยเป็นต่อคนเดียว
เพิ่งเริ่มต้น
เพราะว่าเพิ่งได้คอมจากเขา
เพิ่งโดนป้ายยามา
อนาคตก็คงมีครบทั้ง5คนแหละ
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาอินกันคือเรื่องเกมที่เขาจะอยู่กันได้นานทั้งเรื่องซ้อมเต้นทั้งเรื่องของเกม ทั้งเรื่องของแบบอาชีวิตส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานอยู่ด้วยกันสนิทกัน
นี่เป็นช่วงเวลา relax ของพวกเขาแต่ช่วงนี้เขาทำงานเต็มที่เพราะว่ามีเพลงใหม่ด้วย
ถูก
ใช่
เพลงใหม่ชื่อว่าเพลง
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
ครับหรือว่า last kiss
ใช่
Last Kiss
ครับผม
และในเนื้อเพลงมันจะถูกพูดถึงอะไรบ้าง
จริงๆมันจะพูดถึงความรักจริงๆมันเหมือนแบบว่าถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งมันดูเป็นเพลงเศร้าเนาะแต่จริงๆมันบอกว่าถ้าเราจะจูบคนได้หนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องใช้เวลามากแค่ไหนกัน ซึ่งในเพลงมันมีท่อนนึงบอกว่ามันน้อยไปเวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ใช้ส่งใจให้เธอมันหมายความว่าแบบจูบหนึ่งครั้งอะถ้าจะจูบ
มันจะจูบผ่านๆหรอ มันคือแบบ
มันต้อง
ครั้งหนึ่งมันก็ต้องมันต้องอะไรนะ
นัว
พี่ตั้ม
เอาเองว่าถ้ามันเป็น
มันต้อง
ครั้งเดียวอะ
ลองเปลี่ยนใช้คำว่ามันต้องลึกซึ้งมันพอมันเป็นคำว่านัวมันดูแปลกอะ
ก็บ้านผมใช้คำว่านัวอ่ะเด็กร้านลีใช้คำว่านัวป่ะ
ฮะครับ
เดมอนดูคิดนะเมื่อกี้เดมอนดูคิดนะ
สงสารน้อง
มันต้องแบบดูดดื่มอ่ะ
ดูดดื่ม
มันครั้งเดียวอ่ะ
มันก็เป็น feel ประมาณนั้นที่จริงมันดูเป็นเพลงหวานมากกว่าแบบ
จูบคลั่งรัก
จูบครั้งเดียวคงไม่พออะไรแบบนี้คลั่งรัก
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆฝากถึง MV ว่าเพลงฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับผมก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งหรือว่า Last Kiss นะครับ สามารถฟังได้ทาง YouTube นะครับ LAZ1 Official แล้วก็ Streaming ทุกช่องทางเลยครับ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆของพวกเรานะครับผมรวมถึงการอัปเดตข่าวสารต่างๆเนี่ยผ่านทุกแพลตฟอร์มของพวกเราด้วย LAZ1 Official search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ Facebook Twitter IG และทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
หมดนะ
แล้วก็
ครบไหมลูก มีอะไรอีก
แล้วก็มี challenge ครับให้เล่นกันใน TikTok นะครับ เป็น challenge แบบสนุกๆครับ เป็นท่าเต้นของถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งครับก็จะมีแฮชแท็กด้วย
มีแฮชแท็ก
อะไร
แฮชแท็กถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งแล้วก็ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง last one แต่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยเวอร์ชันมาแค่เวอร์ชันเดียว เราปล่อยมา2เวอร์ชันนะครับก็คือท่อน last kiss กับท่อนแรป
ตอนนี้เรามีท่าเต้นทั้งเพลง
ใช่เรามีท่าเต้น
ไปแกะ
ไปทำ challenge กันเยอะๆได้ครับ
ถ้าเต้นไม่ยากถ้าเต้นไม่ยากนะครับผม
ครับ
ก็สุดท้ายพวกเราก็ยังมีผลงานอื่นๆอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะยังมีเพลงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหาว่า spoil
อีกหลายเพลง
อีกหลายเพลง เดี๋ยวรอดู
วันนี้นอกจากเราจะได้ความสนุกที่น้องๆเขามาเมาส์กันแล้ว เรายังได้อะไรดีๆ ยังได้ดูโชว์เต็มๆจากน้องๆวันนี้ที่เอามาฝากกันด้วยขอบคุณ LAZ1 มากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะปิดเบรกนี้ค่ะด้วยเพลงนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ฟังเขาคุยกันทั้งหมดเนาะเห็นเสน่ห์ของเขานะคะและที่สำคัญคือความตั้งใจของเขาความพยายามของเขาเขานอนกันแค่วันละ 4-5 ชั่วโมงเองเพื่อซ้อมแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อ LAZ1 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรักเขาค่ะ มี last kiss คุณก็ต้องยกให้ LAZ1 ค่ะเพลงนี้ค่ะถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง last kiss จาก LAZ1 ค่ะ
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ เธอจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss, last kiss
ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah, this is love.
Last kiss, last kiss
ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is love.
อยากจะรู้ได้เห็น หัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ แต่ไม่รู้จะเทียบยังไง ถ้าจะลองเอาดาวทุกดวงรวมกับจักรวาลนี้ไง คงใกล้เคียงความรักในใจ น้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ใช้ ส่งใจ ให้เธอ เธอก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ เธอจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
เธอน่ะเป็นหนึ่งโลกทั้งใบตอนที่เธอน่ะยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลาไอ้จะ fall out ให้ฉันเธอ everything I don't want sing ทุกวินาที the time go now
แค่ได้เห็นหน้าเธอนี่มันก็โคตรดีแต่ไม่ได้อยู่กับเธอยังคิดถึงทุกที เวลาแค่นี้คงบอกไม่หมดแต่คำไม่เคยโกหกถ้าจะมีโอกาสหนึ่งครั้งที่ยังก็เธออยู่ตรงนี้เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ใช้ ส่งใจ ให้เธอ เธอก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ
รู้ถึงรักที่มี
เธอได้ เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป If this is the last time, no, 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 no. มันน้อยไป และมันไม่น้อยไปไม่พอให้ฉันส่งใจ ให้เธอ ฉันขอได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องขอได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป